ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในครั้งนี้นะครับอยู่กับ Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากได้สัมผัสมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S นะครับจะขายในไทยมีด้วยกัน สอง รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมีตัว RAM สาม ROM สามสิบสอง นะครับถ้าเป็นราคาปกตินะครับจะขายอยู่ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าถ้าเราไปซื้อตามหน้าร้านทั่วไปเนี่ยก็จะไม่เจอนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะขายแบบเฉพาะช่องทางที่เป็นโอเปอเรเตอร์ตามเครือข่ายต่างๆนะครับ รวมโปรโมชั่นแล้วราคาก็เหลือประมาณ สามพัน นิดๆ สองพัน นิดๆ ก็แล้วแต่เครือข่ายแล้วกันนะครับ แต่ว่าเครื่องที่เราจะเจอสเปคที่เราจะเจอก็จะเป็นตัว RAM หก ROM หกสิบสี่ นะครับ จะขายอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างหลังจากได้ใช้งานมานะครับ หลายๆคนหลายๆท่านก็เห็นสเปคแล้วบางทีก็บอกว่าโอ้โหสเปคแค่นี้จะสู้แบรนด์อื่นเขาได้เหรอ สเปคแค่นี้ทำไม Samsung ให้มาน้อยจัง ผมว่าเขาคงมีเหตุผลของเขาเลยเนาะ แต่เรามาพูดคุยในเรื่องของฟีเจอร์ในเรื่องของการใช้งานดีกว่าครับว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคครับผม มาเข้าเรื่องกันเลย เข้าที่ตัวดีไซน์ก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับสีที่ผมได้มาเป็นสีน้ำเงินนะครับ เวลาโดนแสงเนี่ยจะมีความแบบเนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เวลาถือเนี่ย feeling ถือใช้งานดีมากๆครับ ใช้งานมือเดียวถามว่าถนัดมือไหมก็โอเคครับเนี่ย feeling ในการ touch ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องดี feeling ในการถือใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยครับ สำหรับตัว Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S ตัวนี้นะครับ ตัวพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ก็ทันยุคทันสมัยนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C มีแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้ ก็รองรับชาร์จเร็วเนาะ ตำแหน่งของตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นตัว Infinity O Display หรือว่าตัวกล้องที่เจาะรูอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่มุมซ้ายมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเกะกะ แต่ว่าถ้าอยากได้เนี่ยผมขอเป็นแบบเฮ้ยอยู่ตรงกลางเหมือนตัว Samsung เอ เจ็ดหนึ่ง เอ ห้าหนึ่ง เนี่ยมันจะดูโอเค แล้วก็ดู balance มากๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อยู่ตรงนี้ก็โอเค ถือว่ารับได้ครับ สำหรับตัวขอบเครื่องนะครับ ก็ด้านบนด้านข้างสองฝั่งเนี่ยจะดู balance กันนะครับ แต่ว่าพอลงมาตรงท้ายเนี่ยจะดูหนาๆนิดนึง นะครับผมถ้าแบบบางๆเท่ากันเนี่ยโอ้ยจะดูสวยมากเลยเนาะก็โดยรวมนะครับตัวดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ feeling ในการถือในการหยิบจับใช้งานเนี่ยค่อนข้างโอเค แล้วเวลาเล่นเกมนะครับ เวลาเรา ถือแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงและก็แน่นมือครับ control เกมได้ง่ายเลย ก็คือพวก feeling ในการถือใช้งานเนี่ย Samsung เขาออกแบบมาเฮ้ยโอเคมากๆครับใช้งานได้ดีมาก ในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวจอ Super AMOLED นะครับ ก็เป็นจอ แอล ซี ดี ธรรมดาเนาะขนาด หกจุดห้า นะครับ ความละเอียดก็ไม่ได้ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ เป็นความละเอียดแค่ เอช ดี Plus นะครับ ก็สำหรับตัวผมเองแล้วก็โอเค ราคานี้ก็อยากได้เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ แต่ถ้าถามถึงในเรื่องของ Feeling การใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวนี้เนี่ย Feeling ในการสัมผัสการทัช ดีมากๆเลยครับ ความลื่นไหลความ smooth มีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ touch โซเชียลมีเดียนะครับ ก็ touch ลื่นไหล smooth ครับผม ในเรื่องของการเล่นเกมก็ทำออกมาได้โอเคมากๆครับ แล้วตัวสีของหน้าจอนะครับ ตัวแสงของหน้าจอเขาเนี่ยเวลาเราออกแสงแดดนะครับ ค่อนข้างที่จะสู้แสงได้ดีมากๆเลยครับ ก็คือผม ปรับกลางหลอดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาดูที่แสงแดดจ้าๆเนี่ยครับ ก็คือมันไม่ได้แบบมืดไปเลยครับ มันก็ยังแบบเฮ้ยใช้งานได้นะ ไม่ได้แบบมองอะไรไม่เห็นเลยครับ ก็คือแค่ปรับแค่กลางหลอดนะครับ แต่ถ้าเราปรับแบบ ขึ้นมาสูงนิดนึง หรือว่าตั้งอัตโนมัติไว้เนี่ย เออ ก็จะใช้งานได้แบบสะดวกเลยนะครับ ตัวนี้จอสู้แสงแดดได้ดีมากๆครับ feeling ในการ touch ดี ตัวสีของหน้าจอนะครับ ก็โอเค อาจจะไม่ได้สดจ๋าเหมือนตัวจอ Super AMOLED นะครับ แต่ว่าใช้งานโดยรวมแล้วผมว่า เอ้ย โอเคครับ การเสพคอนเทนต์ การดู YouTube ก็ทำออกมาได้ดีครับ ตัวนี้เวลาเสพคอนเทนต์ก็เต็มหน้าจออยู่แล้วนะครับสำหรับการดู YouTube เนาะ ในเรื่องของการเล่นเกม feeling การ touch ดี กราฟิกก็แสดงผลออกมาที่สวยครับ touch ลื่นๆเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ ในเรื่องของตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ของเขาเป็นตัวใหม่นะครับ เป็น Exynos แปดห้าศูนย์ ก็เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมได้แบบ test เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ตัว จี พี ยู จะเป็น Mali จี ห้าสิบสอง นะครับ ก็ใช้งานโดยรวมทั่วไปเนี่ยถือว่าโอเคครับ ก็อย่างที่ผมเนี่ยลองเล่นให้ดูครับ โซเชียลมีเดีย touch ลื่นๆเลยครับ ติดมือปื๊ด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 เลย แต่ว่า บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณเน็ตเราด้วยเนาะ เนี่ยครับ <laughs> น้ำผึ้งป่าของแท้ เนี่ยครับ ก็ โอเคครับ ใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีตัวเครื่องมือมาช่วยนะครับ นั่นก็คือตัว Game Launcher Game Launcher ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว เอาไว้เร่งประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้เรานะครับ จะบันทึกหน้าจอก็ได้ ตัวนี้เนี่ยบันทึกได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่าความละเอียด เอช ดี นะครับ แต่ว่า YouTube เขาปรับเป็น เอช ดี แล้วเนาะ ก็ปรับเนี่ยอัดได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เราก็จะมีโหมดให้เลือกครับ มีเน้นประสิทธิภาพก็จะทำให้การตอบสนองต่อการสัมผัสการแตะเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะกินพลังงานมากขึ้นนะครับ ถ้าอยากเล่นนานๆก็ปรับสมดุล หรือว่าเน้นประหยัดพลังงานเลยก็ เลือกตรงนี้ได้ครับ ตัว Game Booster ตัวนี้นะครับ เขาใช้เวลาเรียนรู้การใช้งานของเราเนี่ยประมาณอาทิตย์ สอง อาทิตย์นะครับ พอเขาเรียนรู้การใช้งานของเราแล้ว เวลาเล่นเกมเนี่ยมันก็จะแบบเข้าที่แล้วก็ลื่นไหลแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรวมการเล่นเกมเดี๋ยวผมเข้าเกม พับ จี Mobile ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าปรับกราฟิกได้ในระดับไหนบ้าง แล้วก็ feeling ในการเข้าเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ การแสดงผลนะครับ เวลาเข้าหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็อาจจะตกใจ เพราะว่ามันไม่ได้เต็มขอบนะครับ แต่พอรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาปรับเด้งเข้าไปให้ครับ เพราะว่าผมเลือกการแสดงผลเป็นอัตโนมัตินะครับ ก็คือยังไม่ได้ไปกดบังคับให้เขาแบบเต็มหน้าจอเนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้า Free Fire นะครับ Free Fire เนี่ยมาก็จะอยู่ครึ่งจอแบบนี้เลย ต้องไปปรับบังคับนะครับ ถ้า Free Fire แชปอย่าบอกนะว่ามีอัปเดต อ๋อไม่มีครับผม ตัวนี้แล้วครับเสียงลำโพงเสียงก็ดังในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าจะเล่น พับ จี จริงๆก็ต้องใส่หูฟังเล่นเนาะเพื่ออรรถรสนะครับ ตัว gyro ผมลองเล่นเปิด gyro ก็โอเคครับ ลื่นไหล smooth ในระดับหนึ่ง แชปนี่นะครับ feeling ในการโหลดเกมก็จะประมาณนี้ เครื่องมือช่วยนะครับจะมีอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ บันทึกหน้าจอถ่ายภาพหน้าจอล็อกสัมผัสเอาไว้ปล่อยบอทเล่นพวก Ragnarok อย่างเงี้ยครับอ่าเล่นแอป pop-up รอก็ได้ หรือว่าจะคุยสายกับเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าแบบคุยผ่านเกมมันสะดุดอย่างเงี้ยครับ ตัว เอ ไอ พวกนี้เนี่ยเขาก็จะเรียนรู้นะครับ สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเรียนรู้วัดอุณหภูมิเร่งความเร็วให้เรานะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือช่วยเนาะสำหรับตัวกราฟิก พับ จี Mobile นะครับ ตัวนี้ก็คือปรับได้สุดเนี่ยจะตามนี้เลยนะครับ ก็คือถือว่าโอเคครับได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าอยากเอาลื่นๆ แล้วกราฟิกก็ยังสวยๆหน่อยเนี่ย ผมแนะนำให้ปรับตามนี้นะครับ พอเล่นได้ครับ ก็คือเล่นได้ลื่นไหล smooth ครับ แต่ถ้าอยากจ๋าๆเลยก็อย่างนี้ก็ได้ครับผม ก็ feeling ในการเล่นโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีครับ สมราคาอยู่ครับ ถึงแม้อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ก็พอเล่นได้นะครับผม ก็อาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องเกมมากสักเท่าไหร่ แต่ก็แน่นอนเล่นกับเพื่อนพอได้นะครับ ในส่วนของตัวเกม อาร์ โอ วี นะครับผมก็ยังไม่มีโหมด frame rate สูงนะครับ ก็คือเปิดได้แค่ สามสิบ frame rate เนาะ feeling ในการเล่นโดยรวมถ้าปรับสุดทุกอย่างนะครับ ก็บางช่วงบางจังหวะ อันนี้ก็พูดตามตรงเลยแล้วก็มีแบบดึกๆๆบ้างนะครับ แต่ถ้าพอปรับกราฟิกให้ลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็ลื่นไหล smooth ครับ feeling ในการ touch อะไรต่างๆดี แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมความร้อนนะครับสำหรับการเล่นเกมเนี่ยควบคุมความร้อนได้ดีมากๆเลยครับ ต้องบอกว่าดีมากๆเลย ผมเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ยโอ้โหความร้อนแทบจะไม่มาเลยนะครับ ก็ถามว่ามันมีไหมมันก็มีแหละครับ อุ่นๆมือ แต่พอเราพักนิดนึงมันก็เอ้ยหายไปอย่างเงี้ยไม่ใช่พักแบบ พักหยุดเล่นนะครับ พักแบบเอ้ยเข้ามาหน้าล็อบบี้เข้ามารอโหลดอะไรอย่างเงี้ยความร้อนเขาก็จะ drop ไป แต่ถ้าระหว่างเล่นที่ใช้กราฟิกเนี่ยมันก็มาฟืดนิดนึงครับ ใส่เคสไม่รู้สึกแน่นอน ใครที่ชอบเล่นต่อเนื่องนะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้แบบสบายๆเลยนะครับ มาดูคะแนน AnTuTu หน่อยแล้วกันครับผม คะแนน AnTuTu อาจจะไม่ได้แบบเร็วแรงทะลุนรกเหมือนมือถือที่ขายใน rate ราคาเดียวกันนะครับ ก็ test ออกมาแล้วได้ทะลุแสนครับ ซี พี ยู เนี่ยจะ สี่หมื่นหกพัน เนาะ จี พี ยู สองหมื่นหนึ่งพัน เมม สามหมื่นห้าพัน ยู เอ็กซ์ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าในเรื่องของการใช้งานโดยรวมโอเคครับ ในเรื่องของการเล่นเกมก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัว ซี พี ยู เนาะความลื่นไหลความ smooth มีอยู่แล้วครับ touch เนียนๆ touch ลื่นๆครับ เพราะว่าตัว ยู ไอ ของ Samsung เขาทำออกมาให้เราใช้งานได้ดี แล้วก็ลื่นไหล smooth อยู่แล้วนะครับ ก็โอเค มาต่อในเรื่องกล้องกันบ้างครับผม ตัวนี้นะครับกล้องหน้าของเขาความละเอียด สิบสาม ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ ก็จะไม่ได้แบบกว้างมากนะครับ เพราะว่าถ้ากว้างมากเนี่ยตัวกล้องตรงนี้เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น ก็ได้มาที่ เอฟ สองจุดสอง ก็เพียงพออยู่แล้วครับ เซลฟี่เนาะถ่ายในที่แสงน้อยก็พอเก็บภาพได้นะครับ ความละเอียด สิบสาม ล้านนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ด้านหน้ามุมนี้นะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ ตัวนี้ได้กล้องหลังมาสี่เลนส์เลย ได้ครบทุกระยะการใช้งานเลยนะครับ ก็จะมีด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัวเลนส์ depth เอาไว้วัดระยะนะครับ ความละเอียด สอง ล้าน ตัวนี้นะครับจะเป็นความละเอียดหลักก็คือ สี่สิบแปด ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับเนี่ยตัวที่สามนะครับ ความละเอียด แปด ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ถ่ายภาพรับภาพได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ ตัวนี้ครับเป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านนะครับ เอาไว้ถ่ายภาพในระยะใกล้ๆนะครับ ก็ให้เลนส์มาครบเลยครับ มีแฟลช แอล อี ดี อยู่ตรงนี้เนาะ ก็รูปร่างหน้าหน้าตาตัวกล้องเนี่ยก็คล้ายๆกับรุ่นพี่เลยนะครับ ออกมาในแบบใกล้เคียงกันเลยดีไซน์เนี่ย ก็ เนี่ยครับ ใครชอบแบบนี้ก็โอเค ผมว่านะ ในเรื่องของการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ตัว ยู ไอ ของเขานะครับ ผมก็ บอกไปในหลายๆคลิปแล้วก็เนี่ยครับใช้งานง่าย อันนี้เป็นปกติ อันนี้เป็นมุมกว้างนะครับ อันนี้เปิดแฟลชนะวิดีโอ live focus อะไรต่างๆ ก็ใช้งานง่ายครับ ใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ แต่ก็พอจับ feeling จับอาการจับใจความได้ครับ อันนี้เป็น ภาพมุมกว้างนะครับ ถ่ายออกมาแล้ว ความละเอียด แปด ล้านถือว่าโอเคครับ ก็คือแบบ มีความใส มีความเคลียร์ของภาพครับ ตัวนี้เป็นปกตินะครับ พอถ่ายภาพมุมกว้างมาแล้วเราเก็บ อันนี้แทบจะไม่เห็นตึกตรงนี้เลยใช่ไหมครับ เราเก็บภาพได้กว้างขึ้นครับ อันนี้ก็เหมาะกับแบบสายท่องเที่ยวเนาะ เวลาเราถ่ายภาพมุมกว้างเนี่ย เราก็จะได้วิวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะได้มุมมองที่แบบแปลกขึ้นนะครับ เวลาเราถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ย ตัวเราก็จะเล็กลงนะครับ ขาเรามันก็ยาวขึ้น ก็เหมาะกับสาวๆแล้วกันครับ อยากให้ขายาวๆดูสูงๆเงี้ยก็ใช้ ภาพมุมกว้างถ่ายนะครับ อันนี้ถ่ายท้องฟ้านะครับ ก็ดูใสดูเคลียร์ครับ อันนี้ถ่ายภาพมุมกว้างก็จะเก็บได้เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายภาพ macro ครับ ก็โอเค เห็นรายละเอียดนิดนึงนะครับ ก็คือความละเอียด สอง ล้านก็พอเก็บรายละเอียดได้ครับ แต่ว่าต้องถ่ายในที่แบบแสงดีๆเนาะ อันนี้เป็นถ่ายภาพดอกไม้ทั่วไปนะครับ โอเค ชัดเจน อันนี้เป็นถ่ายภาพพืชสีเขียวนะครับ เวลาซูมดูรายละเอียดเนี่ยก็เห็นใบไม้ได้แบบชัดเจนทุกใบครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้มีตรงส่วนไหนที่จะเบลอเลยนะครับ เขาก็เก็บรายละเอียดได้คมได้ดีครับ นี่ดอกไม้ อันนี้ปกตินะครับ อันนี้เป็นมุมกว้าง เห็นไหมครับ ก็คือเราก็จะได้ภาพที่แบบกว้างขึ้นมากนะครับ อันนี้ถ่ายรายละเอียด ถ่ายก้อนหินนะครับ ซูมดูเห็นรายละเอียดครับ ก็จะเหมาะกับถ่ายตัว เอกสารเนาะ เอาไว้ซูมดูหนังสืออ่านดูอย่างเงี้ยครับ ว่าเอ้ยตัวหนังสือตัวนี้อ่านว่ายังไงเนี่ย ก็รายละเอียดครบครับ เพราะว่ากล้องหลังเนี่ยความละเอียด สี่สิบแปด ล้านเลยนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้ครับ เราซูมดูก็จะเห็นใบไม้เล็กๆ เห็นไหมครับ ก็ไม่ได้ดูเป็นวุ้น ไม่ได้ดูแบบเบลอจนเกินไป นี่เป็นท้องฟ้าครับ เห็นไหมครับ เก็บท้องฟ้าได้สวยมากๆ ยอมรับเลยครับ อันนี้เป็นปกติใช่ไหมครับ ให้ถ่ายเซลฟี่นะครับ ก็พอใช้ได้ครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเซลฟี่ ถือว่าทำออกมาได้แบบหน้าเนียน อันนี้เป็นหน้าสดนะครับ ไม่ได้แต่งหน้า ก็อันนี้ที่ผมพูดไปครับ อันนี้เป็นภาพปกติใช่ไหมครับ ขาก็จะดูยาวนิดนึง ถ้าอยากให้ขายาวๆก็ต้องเอาเท้าเนี่ยมาแตะตรงขอบตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะดูยาวนิดนึง ถ้าอยากจะยาวขึ้นครับ นี่ครับ ตัวคนนี้จะเล็ก เวลาถ่ายเนี่ยก็จะได้วิวขึ้น เราก็จะดูเล็กดูขายาวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ตัดขอบได้เนียนมากๆครับ เนี่ยดูตรงผมเห็นไหมครับ ตัดขอบได้แบบโอเคครับ อาจจะมีแบบยึกยักยึกยักบ้าง ถ้าซูมดูใกล้ๆ แต่ถ้ามองแบบนี้ถือว่าตัดขอบตัดอะไรได้เนียนดีครับ ทำออกมาได้โอเคมากๆ โดยรวมแล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้งานตัวกล้องเนี่ย ก็ถือว่าสมราคาครับ แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วย ผมชอบที่ผมชอบส่วนตัวเลยก็คือเรื่องพวกถ่ายวิวแล้วกัน อันนี้เป็นปกติก็สวยแล้ว พอถ่ายมุมกว้างเนี่ยยิ่งสวยครับผม ยิ่งแบบถ่ายออกมาแล้วเอ้ยดูดีนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไป โพสต์ลงในแฟนเพจแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากจะดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็โดยรวมตัวกล้องเนี่ยพอใจครับสวยโอเค ถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะครับ ก็มาต่อเรื่องถัดไปครับ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ไม่ต้องห่วงครับ ต้องบอกว่าตัว Exynos แปดห้าศูนย์ ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดไฟมากๆครับ ใช้งานทั้งวันเหลือๆอยู่แล้วครับ ใครที่ใช้งานหนักหน่อยเล่นเกมดู YouTube โน่นนี่นั่นก็ตกเย็นแน่นอนครับ แต่ถ้าจะเอาแบบเล่นเกมต่อเนื่องเลยเนี่ยผมอันนี้ผมไม่ได้ลองให้จริงๆนะครับ ก็คือแบบถ้าลองหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าลองแบบต่อเนื่องจนแบตหมดเลยเนี่ยอันนี้ไม่ได้ลองจริงๆ แต่ถ้าการใช้งานทั่วไปเนี่ยได้ทั้งวันแน่นอนครับผม ก็ ตัวนี้รองรับชาร์จเร็วด้วยนะครับ ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ก็เป็นชาร์จเร็วที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานครับ อื่นๆตัว Wi-Fi นะครับ จับสัญญาณดีรองรับทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ตัว ห้าจี นะครับ ก็สแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับผม โดยรวมเป็นยังไงบ้างตัว Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง เอส นะครับ ตัวราคา แรม หก รอม หกสิบสี่ นะครับ ก็โอเค อันนี้ก็จะมีข้อพิจารณาแล้วกันนะครับ ถ้ามือถือที่ขายในเรทราคานี้เนี่ย ก็จะได้เป็นตัว รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วเนาะ แต่ว่าทาง Samsung ก็ให้มาแค่ หกสิบสี่ นะครับ แน่นอนมันเพียงพออยู่แล้วครับ เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปอยู่แล้วสำหรับตัว รอม หกสิบสี่ เนี่ย แต่ถ้าได้จริงๆก็อยากได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วกันเนาะ ถ้า ในเรื่องของอื่นๆนะครับ ตัวจอ เอช ดี Plus ก็โอเคครับ ยังยังพอรับได้เนาะ feeling ในการทัชโดยรวมอะไรต่างๆเนี่ยออกมาโอเคเลย แล้วก็ตัว Samsung เนี่ยเราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ในเรื่องของการบริการหลังการขาย ถ้าเราไม่ได้ไปซ่อม เพราะว่าศูนย์บริการของเขาก็เยอะใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้บริการตรงนั้น ในเรื่องของบริการหลังการขายในด้านซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยเขาก็ปล่อย patch ปล่อยอัปเดตมาให้เราได้อัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ปี สอง ปีหลังเนี่ยผม confirm เลยว่ายังไงก็ได้อัปต่อแน่นอนครับ ถ้าไม่ได้อัปเดตข้ามเวอร์ชันก็ได้อัปเดต patch ความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยสำหรับ Samsung นะครับ ใช้งานทั่วไปโดยรวมเนี่ยโอเคอยู่แล้วครับ สมราคาอยู่แล้วเนาะ ในเรื่องของตัวเกมก็พอเล่นได้ครับ ในเรื่องของโซเชียลมีเดียกล้องถ่ายภาพทำออกมาได้ดีครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจ Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง เอส อยู่ หรือว่าหามือถือในเรทราคานี้ใช้งานอยู่นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ